ก็ขอสวัสดีพี่น้องชาว เฟซบุ๊ก เรียว และแฟนเพจ YouTube ช่องไพศาลนครอินดี้นะครับ ตื่นเช้ามามาดูบ่อเลี้ยงปลาสวยงามนะครับ ตอนนี้เลี้ยง หางนกยูงสายพันธุ์ปลากัดนะครับ มีตัวผู้ตัวเมียอย่างละตัวครับ ซื้อมา ซื้อมาตัวสิบห้าบาทนะครับ แล้วอีกวันข้างหน้าเดี๋ยวจะซื้อปลาทองมาลงครับ ครับ ปลาที่ซื้อมานี่ชอบแอบหลบซ่อนนะครับ เอาก้อนหินมาไว้อย่างนี้มันจะหลบซ่อนหมดเลยครับ นะครับ มันจะหลบซ่อนหมดเลยนะครับ แล้วอีกอย่างก็มีแต่ฝุ่นละอองครับ เราต้องกำจัดออกครับ ถ้าเราขยันปรับสภาพน้ำให้ได้ ปลาก็จะอยู่ได้นะครับ ประมาณนี้ครับ โผล่มาแล้ว โผล่มาแล้วนะครับ ปลาพวกนี้ชอบหลบซ่อนครับ เดี๋ยวจะต้องซื้อใบบัวมาแล้วครับ สั่งซื้อใบบัวมาวางตำแหน่งตรงนี้ครับ เขาจะชอบหลบซ่อนอยู่ในก้อนหินนี่แหละครับ นี่โผล่มาอีกแล้วนะครับ